จ๋านะ เราก็เตรียมตัวไว้แล้วนะว่าวันไหนหนักหอยกาบหอยนะคะหนึ่งปีหกดอลลาร์นะคะ กินได้ทั้งปีเลยจ้า ซื้อที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะ เพื่อนๆจ๋าเราไปกันค่ะเลือกแต่ตัวใหญ่ๆเลยนะคะ ตัวเท่าฝ่ามือเลยค่ะ ก็ นี่เลยจ้า เก็บเสร็จแล้วก็กลับบ้านกันค่ะ เรียบร้อยเลยนะคะ ก็คือเพียงแต่รอให้ระดับน้ำทะเลลดแค่นั้นเองนะคะ นั่นเลยจ้าต้องมีใบอนุญาตนะคะ ทุกคนหอยแมลงป้านะคะ เมื่อน้ำระดับ ทะเลลงนะคะแอนนี่ก็จะมาเก็บหอยนี่แหละ คุณป้าก็จะมาทำการโชว์นะคะ มาว่าจ้าเพิ่งเลิกงานมานะคะ ใส่รองเท้าบูทจ้า ใส่เสื้อกั๊กเรียบร้อยนะคะ เตรียมขากล้องเรียบร้อย เสื้อกันหนาวมีพร้อมค่ะทุกคนหกดอลลาร์นะคะ ต่อปีนะคะ ทุกคนปีหนึ่งก็กินไปเฮ้อะหกดอลลาร์นะคะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทค่ะ ถูกมากๆเลยนะคะคนจ๋านะ เราก็เตรียมตัวไว้แล้วนะว่าวันไหนนะ หอยแมลงภู่ก็รวมไปทุกทุกหอยทุกชนิดเลยนะ หอยที่มีกระกาบนะคะ หอยที่มีเชลเนาะเป็นเชลนะคะ ก็คือเปลือกใยหอยนี่มันจะเกาะกันนะคะ ตัวเล็กตัวใหญ่นะคะ นี่เลยจ้ะเลือกให้เรียบร้อยนะคะ นับให้ครบจำนวนนะคะ แต่วันนี้แอนก็ระวังนะคะทำด้วยความระมัดระวังขอบคุณที่ห่วงใยนะ ขอบคุณสำหรับ ทุกการห่วงใยเลยค่ะไปะกลับบ้านกันนะคะ ทุกคนจองไว้แล้วนะ ถ้าน้ำลดเมื่อไหร่ก็จัดการเลยค่ะ นี่เลยจ้ะรองเท้าบูทค่ะ แต่งตัวให้เรียบร้อยก่อนเลยนะคะ เปลี่ยนรองเท้าหอยกาบหอยนะคะหนึ่งปีหกดอลลาร์นะคะ กินได้ทั้งปีเลยจ้า ซื้อที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะ เพื่อนๆจ๋าเราไปกันผู้เก็บได้คนละ เจ็ดสิบหก ตัวค่ะ เจ็ดสิบหก ตัวต่อหนึ่งคนต่อหนึ่งครั้งนะคะหนึ่งวันเก็บได้เรียบร้อยเลยนะคะ ก็คือเพียงแต่รอให้ระดับน้ำทะเลลดแค่นั้นเองนะคะ นั่นเลยจ้ะต้องมีใบอนุญาตนะคะ ทุกคนหอยแมลงทุกคนนะ เพราะว่าตอนที่เราก้มๆเงยๆเราเอ่อไม่เห็นนะคะ เราไม่เห็นมันมาเร็วมากทุกคนนะ ก็นะจะทำด้วยความระมัดระวังนะคะ เกี่ยวกับเต้นระบำเอ่อภาพวาดนะคะ เป็นคล้ายๆศิลปะภาพวาดบนทรายค่ะนะคะ ก็เจอคุณค่าเลือกแต่ตัวใหญ่ๆเลยนะคะ ตัวเท่าฝ่ามือเลยค่ะ ก็ นี่เลยจ้า เก็บเสร็จแล้วก็กลับบ้านกันค่ะ ดีๆเลยนะคะ โขดหินไหนที่มีหอยแมลงภู่เยอะนะคะ โขดหินไหนที่เย้ายวนใจนะคะ อันนี้ก็คือเป็นแบบ หกดอลลาร์นะคะ ต่อปีนะคะ ทุกคนปีหนึ่งก็กินไปเฮ้อะหกดอลลาร์นะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทค่ะ ถูกมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋าขอบคุณที่รับชมคลิปนะ คลิปต่อไปก็เป็นการกินจ้า กินหอยแมลงภู่กับเมี่ยงนะคะ รอชมกันนะครับทุกคนนะ เพราะว่าตอนที่เราก้มๆเงยๆเราเอ่อไม่เห็นนะคะ เราไม่เห็นมันมาเร็วมากทุกคนนะ ก็นะ จะทำด้วยความระมัดระวังหน้าบ้านนะคะ ก็นะ เจอกันคลิปหน้านะคะ เพื่อนๆจ๋า นับแล้วค่ะ หนทางที่ลงมาก็คือเดินยากลำบากมากๆทุกคนจ้าเพิ่งเลิกงานมานะคะ ใส่รองเท้าบูทจ้า ใส่เสื้อกั๊กเรียบร้อยนะคะ เตรียมขากล้องเรียบร้อย เสื้อกันหนาวมีพร้อมค่ะทุกคนเลยจ้า ลงมาก็อากาศดีมากๆเลยค่ะ ก็มาเจอกับคุณป้าเจ้าประจำเหมือนเดิมนะคะ คุณป้าก็ทำอินสตาแกรมเหมือนดีๆเลยนะคะ โขดหินไหนที่มีหอยแมลงภู่เยอะนะคะ โขดหินไหนที่เย้ายวนใจนะคะ อันนี้ก็คือเป็นแบบน้ำทะเลลดนะคะ เราจะไปคลิปเก็บหอยแมลงภู่ให้เพื่อนๆชมกันค่ะ วันนี้ก็มา วันนี้น้ำนะคะ เกี่ยวกับเต้นระบำ ภาพวาดนะคะ เป็นคล้ายๆศิลปะภาพวาดบนทรายค่ะนะคะ ก็เจอคุณขอบคุณกำลังใจทุกๆบ้านเลยนะ ที่มาส่งกำลังใจให้แอนนี่นะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากจ้า เป็นการเก็บหอยแมลงภู่ที่ทะเลเราเลยจ้า ทะเลหน้าบ้านนะคะ วันนี้ก็เลิกงานมาก็ระดับน้ำทะเลลงค่ะ เรามีอุปกรณ์ในรถนะคะ ก็คือว่าจ้องดีๆเลยนะคะ โขดหินไหนที่มีหอยแมลงภู่เยอะนะคะ โขดหินไหนที่เย้ายวนใจนะคะ อันนี้ก็คือเป็นแบบขอบคุณกำลังใจทุกๆบ้านเลยนะ ที่มาส่งกำลังใจให้แอนนี่นะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากจ้า เป็นการเก็บหอยแมลงภู่ที่ทะเลป้านะคะ เมื่อน้ำระดับทะเลลงนะคะ แอนนี่ก็จะมาเก็บหอยนี่แหละ คุณป้าก็จะมาทำการโชว์นะคะ มาว่าหกดอลลาร์นะคะ ต่อปีนะคะ ทุกคนปีหนึ่งก็กินไปเฮ้อะหกดอลลาร์นะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทค่ะ ถูกมากๆเลยนะคะ เลือกแต่ตัวใหญ่ๆเลยนะคะ ตัวเท่าฝ่ามือเลยค่ะ ก็นี่เลยจ้า เก็บเสร็จแล้วก็กลับบ้านกันค่ะ ใหญ่มากๆ เป็นลมนะคะ เก็บได้แค่สามสิบตัวเองค่ะ ทุกคนจ้า ก็มาเช็คดูอีกทีนะคะ เราจะไม่เอาตัวเล็กๆไปเนาะ เพราะว่าป้านะคะ เมื่อน้ำระดับทะเลลงนะคะ แอนนี่ก็จะมาเก็บหอยนี่แหละ คุณป้าก็จะมาทำการโชว์นะคะ มาว่าภูเขาเลยจ้า ทั้งลูกเลยนะคะ ฟากฝั่งนี้นะ ระดับน้ำทะเลก็ลงนะคะ แต่ว่าเอ่อมีลมแรงนะคะ ทุกคนคลื่นแค่ครั้งเดียวนะคะ คนละเจ็ดสิบหกตัวนะ ต้องมีใบอนุญาตนะคะ ผู้เก็บได้คนละเจ็ดสิบหกตัวค่ะ เจ็ดสิบหก ตัวต่อหนึ่งคนต่อหนึ่งครั้งนะคะหนึ่งวันเก็บได้ไว้แล้วนะถ้าน้ำลดเมื่อไหร่ก็จัดการเลยค่ะนี่เลยจ้ะรองเท้าบูทค่ะแต่งตัวให้เรียบร้อยก่อนเลยนะคะเปลี่ยนรองเท้าป้านะคะ เมื่อน้ำระดับ ทะเลลงนะคะแอนนี่ก็จะมาเก็บหอยนี่แหละคุณป้าก็จะมาทำการโชว์นะคะ มาว่าป้านะคะ เมื่อน้ำระดับ ทะเลลงนะคะแอนนี่ก็จะมาเก็บหอยนี่แหละคุณป้าก็จะมาทำการโชว์นะคะ มาว่าภูเขาเลยจ้าทั้งลูกเลยนะคะฟากฝั่งนี้นะ ระดับน้ำทะเลก็ลงนะคะแต่ว่า มีลมแรงนะคะทุกคนคือขอบคุณกำลังใจทุกๆบ้านเลยนะที่มาส่งกำลังใจให้แอนนี่นะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากจ้าเป็นการเก็บหอยแมลงภู่ที่ทะเลนะ นี่เลยจ้าพอลงมาจากทะเลก็นี่เลยจ้าเล็งรัดทุกคนนะเพราะว่าตอนที่เราก้มๆเงยๆเราเอ่อไม่เห็นนะคะเราไม่เห็นมันมาเร็วมากทุกคนนะก็นะจะทำด้วยความระมัดระวังเราเลยจ้าทะเลหน้าบ้านนะคะวันนี้ก็เลิกงานมาก็ระดับน้ำทะเลลงค่ะเรามีอุปกรณ์ในรถนะคะก็คือว่าจ้องนะคะเกี่ยวกับเต้นระบำภาพวาดนะคะเป็นคล้ายๆศิลปะภาพวาดบนทรายค่ะนะคะก็เจอคุณปักหอยกาบหอยนะคะหนึ่งปีหกดอลลาร์นะคะกินได้ทั้งปีเลยจ้าซื้อที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะเพื่อนๆจ๋าเราไปกันแค่ครั้งเดียวนะคะคนละเจ็ดสิบหกตัวนะต้องมีใบอนุญาตนะคะจ้าเพิ่งเลิกงานมานะคะใส่รองเท้าบูทจ้าใส่เสื้อกั๊กเรียบร้อยนะคะเตรียมขากล้องเรียบร้อยเสื้อกันหนาวมีพร้อมค่ะทุกคนหอยกาบหอยนะคะหนึ่งปีหกดอลลาร์นะคะกินได้ทั้งปีเลยจ้าซื้อที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะเพื่อนๆจ๋าเราไปกันภาพนะคะเป็นศิลปะนะคะวาดบนทรายนี่เลยนะคะอืม เจอกันทุกครั้งเลยค่ะแล้วแฟนคลับของคุณป้าก็จะยืนอยู่ด้านบนลงนะคะแต่ว่าอากาศหนาวพอสมควรเหมือนกันค่ะอากาศหนาวเหมือนกันนะคะนะเตรียมอุปกรณ์ให้เรียบร้อยจ้ามีอยู่ในรถนะคะก็หลายสิบคนค่ะคนที่เขามายืนรอชมภาพวาดนะคะอ่านะคะเดี๋ยวไว้วิดีโอหน้าแอนจะถ่ายให้ดูนะผู้เก็บได้คนละเจ็ดสิบหกตัวค่ะ เจ็ดสิบหก ตัวต่อหนึ่งคนต่อหนึ่งครั้งนะคะหนึ่งวันเก็บได้ค่ะบายบายค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะวันนี้ก็ยิ้มแป้กลับบ้านละจ้าได้หอยหนึ่งเข่งภูเขาเลยจ้าทั้งลูกเลยนะคะฟากฝั่งนี้นะระดับน้ำทะเลก็ลงนะคะแต่ว่า เอ่อมีลมแรงนะคะ ทุกคนขึ้นหน้าบ้านนะคะ ก็นะเจอกันคลิปหน้านะคะ เพื่อนๆจ๋านับแล้วค่ะ หนทางที่ลงมาก็คือเดินยากลำบากมากๆทุกคนค่ะ bye bye ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ก็ยิ้มแป้กลับบ้านละจ้าได้หอยหนึ่งเข่งนะคะ ก็หลายสิบคนค่ะ คนที่เขามายืนรอชมภาพวาดนะคะอ่านะคะ เดี๋ยวไว้วิดีโอหน้าแอนจะถ่ายให้ดูนะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปเก็บหอยแมลงภู่ที่ทะเลหน้าบ้านค่ะ นี่คือดงหอยแมลงภู่จ้า ใกล้ๆบ้านนะคะ ก็หลายสิบคนค่ะ คนที่เขามายืนรอชมภาพวาดนะคะอ่านะคะ เดี๋ยวไว้วิดีโอหน้าแอนจะถ่ายให้ดูนะ bye bye ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ก็ยิ้มแป้กลับบ้านละจ้า ได้หอยหนึ่งเข่งนะคะ ก็หลายสิบคนค่ะ คนที่เขามายืนรอชมภาพวาดนะคะอ่า